วันนี้มาอยู่กับ ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่นโฉมใหม่ล่าสุดครับซึ่งจะปรับเปลี่ยนหลายเรื่องนะครับ ทั้งไฟหน้านะครับที่วางไฟไฟต่ำไว้ในโคมเดียวกัน พร้อมหลอด แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้า มีเล่นมิติมากขึ้นนะครับ จากเดิมเป็นแบบตะข่ายก็เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้า อันนี้ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป กับไฟหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี ดวง เล็กนิดนึง นะครับ ส่วนด้านข้าง เป็นล้อมาเก้านิ้ว ลายมันจะแบบสามเหลี่ยมห้าอัน พร้อมแต่งสีทูโทน พร้อม ไฟด้านกระจกมองข้างซึ่งยกจากสาม เป็นเชน ต่อมา ตัวกระจก ดู ดูขึ้น มานิดนึงไม่มีเยอะนะ ด้านท้าย นะครับเผินๆว่าจะเหมือนเอา ด้านหน้ามาจากขนาดให้มันขึ้นหรือเปล่า ก็อย่างนั้นพอไฟ รู้สึกแบบ แอล อี ดี ถ้าจะผมลองเปิดดูก่อน นะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ซึ่งก็สวยดีเหมือนกันนะ ไฟถอยก็เล็กนิดนึงไฟเลี้ยว อ่าไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดอยู่นะ ซึ่งจุดหนึ่งของ Mazda ที่ไอ้คนเราคือนี่ ประตูท้ายสามารถเปิด ด้วยไฟฟ้า ซึ่ง รุ่นนี้ก็ยังพับเบาะได้อยู่นะครับสำหรับวิธีการพับ เหมือนกับรุ่นก่อนเมเชนเอ้ยไม่เหมือนกับรุ่นที่แล้ว ซึ่งขอเปิดประตูท้ายก่อนดีกว่านะครับอ่าซื้อตรงนี้ ครับผม แล้วก็ ขอเรื่อง บอกก่อนนะครับ โอเค ภายนอกอ่าจะมีเสาอากาศตรงนี้หลังคาก็ยังไม่มีมาให้นะครับ มาดูภายในดีกว่า ภายใน ซึ่งกับวิทยาครับก็ มีรายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกันครับที่ปรับทั้งปรับช่องแอร์ที่เป็นแบบสีเงินวาวนะครับ ตรงกลางก็ด้านซ้ายสุด อ่าส่วนวัสดุครับ ตรงนี้จะบุนุ่ม นี่ก็บุนุ่ม นี่ก็บุนุ่มครับจากเดิมที่บุนุ่มแค่ส่วนบนเท่านั้น อันนี้ก็ได้ปรับบุนุ่มเยอะขึ้น ส่วนภายในก็ตกแต่งลายไม้สี เพราะเงินซึ่ง ดูแวววาวขึ้นชัดเจน ครับ ต่อไปก็จะเป็นคอนโซล เอ็ม แซด ดี Connect ก็ตั้งเห็นเป็นสง่าเหมือนกับ Mazda รุ่นอื่นสักทีเขาก็ยังปรับสีดำเงา ครับ ช่องช่องดีวีอยู่ตรง แล้วก็กรอบแอร์อย่างที่บอกไป ตรงนี้จะเป็นการปรับฮีเตอร์สามระดับ ชุดระบบปรับอากาศอ่าแบบแยกฝั่งสวิตช์เหมือนกับรุ่น Management ที่ยังขายอยู่บ้านเราเป๊ะเลยครับ พร้อมกับปลั๊กไฟสองโวลต์ นี่ แล้วก็ใส่โทรศัพท์วางไหนก็ได้แล้วแต่ อ่าตรงนี้เพิ่งเห็น ตรงแผงคอนโซลข้างตรงนี้ จะบุนุ่มมาด้วย ซึ่งงานมาสด้าบุนุ่มหลายจุด ทั้งถึงแผงประตู อันนี้ก็บุนุ่มตรงนี้อันนี้ก็บุนุ่ม อันนี้ตกแต่งตะเข็บ อันนี้มัน ตะเข็บจริงด้วยนะครับ โอเคต่อไปครับ จะมีพื้นที่ใหญ่ขึ้นชัดเจน พร้อมหัวเกียร์ ที่ ก็หมายรางต่อครับแต่ไม่ใส่หลังน่าจะขายนะ อ่าต่อไปวันนี้เป็น เอฟ แซด ดี Connect สวิตช์ที่คุ้นเคยดีเบรกมือไฟฟ้า อ่า เพราะโอ้โหก็คือแบบเวลาเหยียบเบรกแล้วเมื่อยเท้ากดไว้ ลงความเร็วก็ได้อ่าอันนี้ก็เป็นที่วางแก้วมาครับธรรมดาธรรมดาไม่มีปรับอุณหภูมิร้อนเย็นเหมือนกับ X-Trail อ่ะกล่องคอนโซลสองชั้น ก็ ทั้งถาดก็อยู่แล้วก็ นี่เลย ช่องต่อใส่ ยู เอส บี สมาเนวี ปลั๊ก ยู เอส บี สองจุดก็สองจุดหนึ่ง คำนี้มืดหน่อยขออภัยนะครับ บนหลังคา อ่า มีแผงบังแดดมาให้เอาไฟแผนที่ ที่เก็บแว่นตา กันชนข้าง ปรับ แล้วแสงซ้อนอัตโนอัตโนมัตินะครับ อ่าอันนี้ ให้เห็น อ่า มีการจะเซ็นเซอร์อยู่ นั่งคนขับนะครับ นอกจากไฟยังมีปรับความจำสามทิศทาง มาให้ เช่นกัน ซึ่ง บอกผู้โดยสารก็มีด้วยใช่ไหม ไฟฟ้าขึ้นหน้าลง ซึ่งตัวเบาะนั้น เบาะมากว้างกว่าเดิมกว้างเดิมหนึ่งนะ ผมลองขาก็ หัวก็ พอกว้างนะ ส่วนที่รองขา ที่กับเดิมถือว่ายัง พอโอเค กว้างกว่านิดนึงแต่ ก็โอเคนะ ซึ่งตัวเบาะ กำลังดี มาถึงเบาะหลังกันมั่ง เบาะหลัง อันนี้เราปรับที่ตามใจมันปรับ พื้นที่ที่ให้คนอื่นคนนั่งสบายด้วย เนี่ย สีตัวก็เป็นแบบนี้ บอกว่าลำโพงนี้ครับเป็นลำโพงโบสเหมือนเดิมเหมือนเดิม ครับ คือที่ห้องโดยสารนะครับก็ แน่นอนครับ ยี่ห้อมาสด้า ข้างหลังมัน จะแคบ เป็นธรรมดา หากให้วัดหายก็ชดกันนะครับนิ้วโป้งโอเคครับพร้อมระบบปรับอากาศ ไม่ใช่ปรับอากาศครับเป็นช่องแอร์ครับซึ่ง คู่แข่งจีนมาให้ตั้งแต่ครั้งนี้มาเอาบ้าง สำหรับช่องแอร์ด้านหลัง ตัวออกนี้ยังไม่รู้นะครับ ข้างหลังก็ บุนุ่ม มองไม่เห็น บุนุ่มเหมือนกันอ่ะ บุนุ่มกันอ่ามีตะเข็บ มาให้ หลัง จากรุ่นที่แล้วครับสึกเหมือนจะปรับเอนไม่ได้ นะครับ ซึ่งงานนี้ Mazda อาจจะชี้ดู อ่าปรับเอนได้นิดนึง นะครับพร้อมตัวเบาะ ซึ่งรุ่นที่นำโชว์เป็นเบาะ ซึ่งวัสดุหนังก็โอเคนะที่รองขา รู้สึกแอบกว้างกว่าเดิมนิด นึง โดยรวมแล้ว ถ้าให้หนังผม โอเค จะกลับเหลือนิดกว่านิดหน่อย นะครับหัวก็ พื้นที่อยู่ นะครับก็ต้องดีละ ตัวมือจับก็มา วันสีหลัง ด้านอ่าสี่จุดพอดีเป๊ะ ไฟก็ว่าประตูอยู่ข้างหน้านี่ อันนี้จะเป็นแฟนที่ล้วนๆวัสดุก็โอเค ที่พักแขนลืมพูดประเด็นนี้ไป ซึ่งก็ วางได้โอเค วัสดุก็ นุ่มกำลังดี นะครับจะเป็นแฟลช ซึ่งเขาว่ายังอยู่ครับถ้าเป็นของสองจุดห้าสกายทีจีและเครื่องใหม่ หรือเปล่าไม่ใช่เครื่องใหม่ครับเป็นเครื่องที่มีอยู่แล้วดีเซลสองจุดสองดีเซลที จี ไม่ใช่ ดีเซลสองดีสกายแอคทีฟดี เครื่องที่ใครๆหลายคนแบบอยาก ที่ขับแล้วมาทักใจกันเยอะมาก เพราะเนี่ยอ่าอินเตอร์คูลเลอร์จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโน มัติหกจังหวะ Skyactiv G ไม่ใช่ Skydrive ซึ่งน่าจะให้มาทุกรุ่นนะครับ อ่าครับ ระบบความปลอดภัย นี่ครับ Active Sense มาให้ ตรงนี้นะครับจะมี ทั้งระบบ เตือนระบบ การการชนระบบของเพลง มีมาให้หมด แล้วก็รถ Blind Spot Monitoring อ่า เซนเซอร์จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เมื่อไทย มองจากเสาไม่เห็นเนาะ อ่านี่ นี่มากลงมาให้ ถุงลมข้าง แล้วก็ถุงลมคู่หน้า ถังน้ำมันก็ กดไม่ได้ ครับ เซนเซอร์อ่าเซนเซอร์ถอยหลังก็ให้มารู้สึกจะให้ ระบบเตือนระบบเตือนการชนหลังมาด้วยนะ โอเคครับ อ่าครับก็จบไปแล้วสำหรับ และของ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ จะมี รถยนต์ไหนบ้างที่จะได้ไลฟ์ครับต้องคอยติดตามไป